จากเบิ่งเด้ออันอันกระแสศูนย์นั่นสิหงายเงือบ
<laughs> กระแสศูนย์ ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel เด้อครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางเลขของเซียนกบินทร์เด้อครับผมเลขล่างของพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมงวดว่างหันเพิ่นกะเน้นให้ ศูนย์สอง พี่น้องเนาะเต็มๆเด้อครับผมเลขล่างครับ เลขชุดร่องของพ่อก็เก้าหกเป็นเลขบนจอยเนาะพี่น้องเนาะก็ว่า เลขที่เพิ่นเน้นให้ศูนย์สองนี่เข้าเต็มๆเด้อครับผมสำหรับพออาเซียนกบินทร์เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะครับ ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของพอแอดมินก็มาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อแนวทางเลขล่างสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเดี๋ยวไปรับชมนำกันเด้อครับผมกับ อาพอเซียนกบินทร์เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมแนวทางของพอกันเลยครับพ่อครับ
อ๋อครับ
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเซียนกบินทร์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับพอได้หลายบ่ครับพองวดว่าหัน <laughs> เต็มเต็มเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่พอประมาณพอประมาณ
ครับผม ครับ โอ้
เออ
หลังจากที่พอห่างหายเวทีไปโดนครับผมขึ้นเวทีมาอีกครั้งหนึ่งกะ
เออ
จับเลขลางเข่าเลยเด้อครับผมศูนย์สองพี่น้องเนาะเลขเด่นกะ
ครับ เออ
เข่าศูนย์ครับผม
อันอันมื้อนั้นไม่ว่านึกว่าจะสิโทรมาไอ้ เลขข้างบนไหมจับหลักไว้ให้
อ๋อครับผม
เขาสองโตเลย
แม่นบ่พ่อ
เออมันมันมี
เสียดายเนาะพ่อ
มันมีอย่างนะมันมีแปดมีสองมีสี่มีห้ามีเก้ามีหกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาสองโต ข้างบนน่ะ
อืมเก้าหกเลยบ่พ่อ
เออ ฮะ
เก้าหกเลยบ่ครับผม
เออเขาเขาหกเก้าอะล่ะเก้าหกอะล่ะเขาเลย
ครับ โอ้ลูกลงแต่เลขลางเสียดายครับพ่อ
เออบ่บ่โทรมาอย่างวะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่สิเอาตารางอะนะก็ให้ตารางไปนะว่าสิโทรกลับก็บ่ได้โทรติ
ครับ ที่ว่าเพราะว่าเลขเลขลางบ่ทันอ่าเลขบนบ่ทันได้เฮ็ดอันเฮ็ดแล้วแต่เลขลางลูกก็เลย
เออก็ก็ก็บ่ทันได้เฮ็ดนั่นล่ะบ่ทันได้จับคู่อะล่ะแต่ว่าเลขหลักก็ให้ไปนั่นล่ะ
ยาวเลยพ่อ ครับผม
เออ
เอาพอ
สิฝากไอ้เลขหลักบนไว้ให้เนาะให้จับคู่เอาให้
ครับ
เอฟ ซี เขาจับคู่เอา
ครับเอาตามต่อเลขลางคือเก่าเด้อครับพ่องวดวันที่
เออ เออเดี๋ยวสิเน้นสิเน้นเลขล่างให้นั่นแหละคือเก่าอะล่ะแต่ว่าเอาเอาเลขหลักบนไป
ครับ
มึงเบิ่งก่อน
ครับพ่อ
เออเออ เอาเขียนเป็นเลขหลักเลยหกตัวเรียงเลย
อันนี้บนหรือล่างครับพ่อ
เออบนบนก่อนเอาบนก่อน
เอาบนก่อนนะครับผม
เออเออเออให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เด่นบน ครับ
ครับเลขหลักเขียนว่าเลขหลักเลขเด่นบนน่ะละเลขหลัก
เลขเลข ครับผม
เขียนยาวเลย
ครับพ่อเลขหลัก
มีหนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ด
สอง
สอง
หก
หก
สาม
สามครับผม
เออนี่คือเลขหลักมาสองตัว
ตรงมาสองตัวป่ะครับผม
ต้องมาสองตัว
ครับ
เออทีนี้ให้วิ่ง
ครับผม
วิ่งบน
วิ่งบน
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ด
มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
อืมอันนี้ผมใช้เลขกำลังวันเลย
อ๋อครับผม
เออเพราะเลขกำลังวันมันหลุดสามงวดเหรอ หลุดหลุดหลุด
กำลังวัน
หลุดข้างบนไปสามงวดเหรอ
ครับผม
วันนี้มาหนึ่งตัว
ครับ หนึ่งสี่เจ็ด
อันนี้ละเดี๋ยวก็จับคู่ก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี กันเบิ่งเบิ่งเอาจับเอา
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆมือลูกตามนะพ่อให้พอจับไปให้ได้เด้อครับผม
อ่าอันนี้ละนี่ละคือคือคือนี่ละคือตัวหลักของเลขบน
ครับผม
อืม อันนี้ทั้งล่างเอาเน้นๆเลยบ้านนี้
เด่นล่างนี่เด้อครับผมบัตร
เอ่อบว่าสูตรของผมเนี่ยมันเป็นสูตรล่างโดยเฉพาะ
ครับผม
เอาเด่นล่าง
ครับผม
เด่นล่างเด่นวิ่งเด่นรูดตัวเดียวกัน
ครับ
เออห้าครับ
ห้าเลยครับพี่น้อง
เออสี่
สี่
สาม
สาม
อันหกนี่ผมคัดออกแล้วล่ะหก
ครับ
หกประมาณดอกวนนี่หก
ได้หนีมาจากตัวครับพอ
ฮะ
ได้หนีมามาหนึ่งตัวป่ะครับผม
ไม่มีมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์อีก
มาหนึ่งตัว ครับล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ วันนี้ผมเน้นให้ไปที่ห้ากับสี่
<laughs> ครับผม เดี๋ยวได้ครับผมห้ากับสี่
เออเป็นตัวเด่นเลย
ขีดเส้นไว้เด้อครับผมห้ากับสี่
เอออันนี้เป็นตัวเด่น
ครับ
วันนี้จับคู่เอา
สองตัวล่าง
เออ
ครับ
จับคู่เนาะ
ครับพ่อ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
บัดนี้ชุดรอง
ชุดรอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าสอง
ห้าสอง
อ่าบัดนี้ตัวกันสามเจ็ดสี่สาม
กันสามเจ็ดสี่สาม
เอ่อบัดนี้ คู่เน้น หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็ชุดร่องก็ตัวเน้นก็คือสี่เก้า
สี่เก้า
เอ่อนี่แหละคือชุด
ครับผม
ชุดเด่น
ครับ
ชุดเด่นชุดล่าง
จับตาให้ดีเด้อครับพี่น้อง โอ้ยว่าหันพอศูนย์สองเต็มๆเลยครับผมบ่ต้องกลับเลย
อ่า
<laughs> ครับ
อันนี้ก็บ่ต้องกลับคือกันผมวางไว้ให้นี่แต่ว่ากลับแน่ก็ดี
อ๋อ ครับกลับหน่อยๆไว้เนาะพ่อเนาะกันไว้
เออกลับได้หน่อยเอา สมมติว่าเขาเขาลงไปจากจากร้อยกลับสักห้าสิบหรือว่าลงไปจากห้าสิบกลับจาก สามสิบยี่สิบไปว่ากันผู้ที่มีทุนหน่อยนะ
ครับผม
ผมว่าเข่า
ครับ
วันนี้เข่าอีก
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขล่างของพอครับผม
เออ ครับเออ
สำหรับเลขบนเดี๋ยว ให้พอคัดอีกทีนึงได้อครับผมพอจะจับให้อยู่ครับงวดนี้จะเอาแตก
เออเออใกล้ๆมือออกโค้งสุดท้ายอ่ะเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขล่างวันนี้หกเด้อหกบ่บ่บ่นาบ่นาเล่นบ่นาลงทุน
หกบนาลงทุนครับผมนี่คือแนวทางเหล็กเหล็กดับเด้อครับผมลาง
อืม สูตร เออแนวทางเลขดับของสูตรผมอะนะสูตร
ครับผม
ของผมอ่ะเนี่ย
ตามสูตรพอแม่นบ่พ่อ
ทั้งเทิงมันก็หา ทั้งเทิงหา
เทิงเทิงดับหา
เออทั้งเทิงเนี่ยหาบ่นาลงทุนเลย
ไม่น่าลงทุน
อืม
เลขไม่น่าลงทุนบนห้า
ห้าห้าบนแต่เด่นล่าง
แต่เด่นล่าง
อ่า เป็นสุดๆเลยละหากับซีเนี่ยข้างล่างนี่
ครับ
คิดว่ามาตัวหนึ่ง บ่ลักหากับลักซีละงน
ห้า ห้านี่มันมันเป็นบนนี่มันไปได้จักหลักบ่พอ
บนนี่บ่
เฮ็ดเฮ็ดดับหมดทุกหลักเลย
เหมือนเลย
อ๋อครับผม
แถมสิมีศูนย์ดับอีกต่างหาก
อืม นี่ตามสูตรของพ่อเด้อครับผม
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้ออันอันกระแสศูนย์นั่นสิหายเงือบ
<laughs> กระแสศูนย์ ครับ
เพราะว่าสูตรสูตรผมนี่มันหากับศูนย์แต่ว่าศูนย์มันมีโอกาสอยู่แต่ว่าแต่ว่า หน่วยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออ ข้างบนนี่เด่นสุดๆเลยคือเจ็ดสองหกเนี่ย
ครับ แต่ว่า
มาตัวนึงเลยล่ะมาสิเกาะคู่มาเนี่ยนำกันนั่นแหละในชุดเอคู่บน
ล่อล่อล่ออยู่พอล่อให้พอคัดก่อนครับผม
อัน เออเพราะว่าไอ้หกตัวนี่แหละดึงเขาดึงออกที่ผมให้ไว้นะ
ครับพ่อหนึ่งสี่เจ็ดสองหกสามนี่เด้อครับผม
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละเจ็ดสองหกสามนี่แหละคือตัวเด่นสุดๆเลยตัวบนน่ะ
ครับ ครับ
ตัวซีเนี่ยซีที่ผมให้วิ่งเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยถ้าซีประมาณแปดมาก งวดนี้
อ๋อแปดก็ยัง
เออแปดแปดที่มาเสียบซีแล้วว่าสีหายนะ
ถึง แต่ว่าสิบ่มานำกันบ่ครับพ่อ
บอมา
สิเป็นตัวแทนกันมา
เออ บอมานำกัน
ครับ
ซีหายแปดเลยแล้วข้างเทิงเนี่ย
อืม
แต่ว่านี่คือสูตรของผมนะแต่ว่าผมกับบ่ไกลแม่นปานใดดอกว่าถึงกันได้แต่ว่าก็
นี่ ครับ
แต่ว่าก็มันก็เข่าเนี่ยละหกตัวมันก็เข่าสองตัวอยู่
ครับผม มันมันเข้าแบบสิบหน่วยหรือว่าเป็นครูทางมันก็พอ
คือคู่ทางส่วนหลายบางทีก็คู่ทางมันก็คือสีเข่ามันคือทั้งทั้งเนี่ยมันเข่าแบบมันเป็นคู่ทางอะเนาะว่าง่ายๆบางทีก็เข่าคู่ทางบางทีก็เข่าตรงๆเออมันเป็นแบบนั้น
เนี่ยครับเดี๋ยวไปลักลอยครับผม เอาพอ สำหรับคลิปนี้ลูกก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณพ่อเซียนกบินทร์เด้อครับผมครับ
ครับครับ
กับเดี๋ยวจะลูกจะมาตามเลขบนอีกครั้งหนึ่งครับพ่อสำหรับคลิปนี้
อ่าโอเคโอเคครับ
ครับสิเอาแนวทางเลขรางของพ่อไปให้พี่น้องพิจารณาเด้อครับผม
อ่าอ่าเน้นๆเลยถือจะหรอก
ครับพ่อ
ถือดีกันละ
ขอบพระคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับพอเซียนกบินกะได้มาแล้วเด้อครับผมเลขล่างของเพิ่นแล้วก็มีว่างเลขเด่นไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับเลขล่างของเพิ่นจับตาให้ดีเด้อครับพี่น้องงวดว่าหันศูนย์สองบ่ต้องกลับเลยครับผมงวดนี้พ่อกะให้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบห้าสุขผู้สุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ